สำคัญจ้ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นในยากจะบังเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการบังเกิดขึ้นของวิชาธรรมกายวิชาธรรมกายจะมาเกิดขึ้นต่อเมื่อพระเดชคุณหลวงปู่ผู้มีมนุติธาไปสู่ที่สุดแห่งธรรมบังเกิดขึ้นลงมาจากที่พระกลางทางตทิดูิบรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพยสัตว์และลงมาสร้างบารมีในเมืองมนุษย์แล้วก็ได้ ศึกษาค้นคว้าวิชาธรรมกา,กายดยการหยุดนิ่งหยุดะหยุดเลื่อยไปเลยจนกระทั่งรู้เห็นไปตามนั้นนบแล้วก็สอนกนดืด่นให้รู้เห็นได้ด้วยนี่เห็นเห็น,หนรธรรมกายในตัวแล้วก็ระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอารหันต์ทั้งหลายที่ดับขันปธปินิผ่านไปแล้วถอดขันธห้าทั้งหลายหมดเหลือแต่กายธรรมราตฎรผลกับกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในอายตนะนิพพานแดนแห่งรลอมสุขขอที่โลสมาบัติสวบวิมุติสุขอยู่ภายในตรงนั้นยะดิ้งไปเรื่อยๆเ,เลยไปรู้ไปเห็นตรงนั้นนะแล้วก็รู้ทะลุเลยจากนั้นก็ไปอีกเลื่อยไปเลยจนก,กระทั่งสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวของคงวามิางของชีวิตได้ลึกซึ้งขึ้นกระทั่งก็รู้เลยว่าอ๋อ ยามาอยู่ฉากหลังของทุกสิ่งเป็นผู้ผลิตความโลภความโกรธความหลงมาบังคับสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วครับประกอบวิชาบังคับอากาศสโลกคันธโลกสัตวโลกสรรพสัตวสรรพสิ่งทั้งหลายเยอะแยะไปหมดเลยท่านก็ได้รวบรวมทีมหมู่คณะศึกษาค้นคว้าที่จะสู้ลบหลบมือกับพยามาในแหละจ้า การบูชาข้าพระจึงจะเกิดขึ้นเพราะว่าสิทธิ์ของท่านนักเรียนที่ศึกษาวิชาธรรมกายได้เกิถึงธรรมกายได้เรียนรู้วิชาธรรมกายแล้วก็ได้ค้นพบหนทางที่จะเป็นทางมาแห่งบุญพิเศษจะเพาะธาทุรรมพิเศษที่มุ่งไปลือวัตตะไปสู่ที่สุดแห่งนำแล้วก็การบูชาขับเราก็เกิดขึ้น โดยการนำของหยาดอาหารบานกาดอกไม้ทูปเทียนอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเราก็มาพร้อมกันนั่งสมาธิทำใจหยุดใจน,นิ่งเกถึงนมกายเอาทุกอย่างต้องอยู่ในกลางนมกายและกราบพระธรรมหมาปูชนียาจารย์ทุกท่านมีพระเด็บกรหลวงปู่งเราเป็นต้นประกอบพิชาธรรมกายนั่นแหละเอาไปถวายเป็นพุทธบูชาในพระธรรมกางพระพุทเจ้าพระอรหันต์ บุญนั้นเป็น,นจินตยก็บ,บังเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาลมากกว่ามากทีเดียวซึ่งจะเป็นบุญที่จะไปสู้ลบปรบมือพยามารที่จะมาตัดลอววิบากกรรมวิบากมรที่เราได้กระทําไว้ในยามที่พยามารทรงอคุศลก็สิ่งจิตให้กระทาความผิดด้วยกายวาจาใจและมันก็เป็นวิบากกรรม ำให้เรามีชีวิตอุปสรรคลำเค็นอาบุญน้ไปตัดหลอนแล้วก็กรรมไหนกำลังตามไม่ทันเนี่ยอย่ามาส่งวิบากมามาเติมมาต่อเชื้อก็ไปอีกเพื่อจะให้กลับคืนมาให้ได้อีคล้ายฟื้นคดีเนี่ยฟื้นฟูนคดีที่เขาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วจะเอากลับขึ้นมาใหม่เนี่ยไปตัดหลอนเขาเรียกวิบากมาจะอาบุญพิเศษนี่ไปตัดหลอน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญลูกต้องรับจำและรับทำพวก่งนี้วันอาทิตย์ตเดินแล้วคืนนี้เราจะไม่อยู่ดึกนะจ๊ะเราจะรักษาใจใส้ไเอาบุญใหญ่กัน